ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเค้กกันนะครับ สูตรของผมเนี่ยจะต้องใช้ไข่4ฟองครับ แล้วก็ไป ตอกไข่นะครับ แล้วก็ เทลงมาเลยนะครับ ทีละชิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใส่น้ำตาลนะครับ ตีไข่ได้เลยนะครับ ตีไปจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ให้เพิ่มน้ำตาลนะครับ ค่อยๆเพิ่มน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตีต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่อยๆอีกครับ ตีจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ผสมน้ำตาลอีกครับ แล้วก็ค่อยๆตีครับ ผสมน้ำตาลอีกครับ แล้วก็ ค่อยๆตีต่อไปนะครับ ก็ จะต้องตีให้ไข่ฟูๆนะครับ ถ้าเริ่มฟูก็ ไปใส่ วิปครีมได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ฟูนะครับ เดี๋ยวรอให้ฟู นิดนึงก่อน ตอนนี้ไข่มันฟูแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือให้ใส่วิปครีมนะครับ พอใส่วิปครีมเสร็จแล้วให้ตีจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ตอนนี้เข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือให้ใส่แป้งนะครับ ใส่ ค่อยๆใส่แป้งนะครับ ทีละนิดทีละนิดนะครับ ใส่ผงฟูด้วยนะครับ แล้วก็ตีจนกว่าจะเข้ากันนะครับ แล้วก็เทแป้งอีกนะครับ ตีจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ค่อยๆใส่แป้งทีละนิดอีกทีนะครับ จะได้เข้าๆกันนะครับ ใส่อีกนะคะ ใส่อีกนะครับ แล้วก็คนๆจนกว่าจะเข้ากันนะคะ เหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เทลงไปเลยนะครับ คนจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ก็เราก็ตีกันเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งไปใส่ในแม่พิมพ์ของเราเลยนะครับ แม่พิมพ์ของเราจะเป็นปิ่นโตนะครับ เทเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปในเตาอบได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้หม้ออบนะครับ จนกว่ามันจะ อบสำเร็จนะครับ ก็ขั้นตอนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ทำวิปครีมเพื่อไปเป็นหน้าเค้กนะครับ แต่ เราจะต้องผสมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผสมต่อเลยนะครับ คนจนกว่าจะเข้ากันนะครับ ตีจนกว่ามันจะกลายเป็นครีมนะครับ ก็วิปครีมของเรากับเค้กของเราก็ อบเสร็จแล้วนะครับ แล้ววิปครีมก็ คนกันเสร็จแล้วนะครับ แล้วเค้กของผมเนี่ยมัน จะต้องตัดเพราะว่า มันฟูไป แต่เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะครับ ให้ใส่วิปครีมเข้าไปนะครับ ให้ปัดปะ เหมือนกับวาดรูปสีน้ำนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแช่ตู้เย็นกันได้เลยนะครับ ก็เค้กของเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินได้เลยนะครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยแค่ไหนครับ
อร่อยที่สุดเลย ก็อร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย